วันนี้ก็กลับมาพบกับ cha Chao Doi เช่นเคยเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สงสัย FC ก็จะไม่ได้ดูวิวแล้วนะท่านผู้ชม เพราะว่าโดรนบินหาย หาไม่เจอ ไปหาแล้วแต่หาไม่เจอ ไปหาแล้วไม่เจอท่านผู้ชม เพราะว่าผมบินขึ้นไกลจัดอะเนาะ บินแล้วก็เหมือนเราจะบังคับมันควบคุมมันไม่อยู่เนาะ มันเหมือนมันคล้ายๆ ไปตาโลนะท่านผู้ชม ผมก็เล่นอยู่แถวๆ บ้านนี่แหละท่าน ซึ่งผมก็เล่นแถวๆ บ้านแถวนี้แหละท่านผู้ชม แถวนี้เลย พอดีว่ามันขึ้นไกลจัดไปเนาะ ผมบินขึ้นไปสูงเกินเนาะ แล้วก็บังคับไม่อยู่เนาะ มันก็น่าจะไปตาโลเนาะ ไปทางนี้แหละท่านผู้ชม มันน่าจะตกท้ายๆ หมู่บ้านเนาะ ตีขาวท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปหาไม่เจอนะ เดี๋ยว FC ตามผมไปนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเราเจอหรือไม่เจอ เดี๋ยวไปกันเลย จน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตามหากันเลย ไปกันเลย เดี๋ยวถ้าเราเจอเด็กเนาะ เดี๋ยวให้น้องๆ ไปช่วยเราตามหาด้วยท่านผู้ชม สวยเลยวันนี้ เดี๋ยวไปกันเลย ไป เดี๋ยวไปหากันเลย ท้ายๆ หมู่บ้านเลย หมู่บ้านหลังสุดท้ายท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย งานนี้สงสัยว่า FC จะไม่ได้โชว์วิวสวยๆ แล้วเนาะท่านผู้ชม ဒုလီၤ, နထံဧါ, အိၣ်ဘျီ, ဟါ, ထံၣ်ဘၣ် ထံၣ်ဘၣ်. ซึ่งก็ตกอยู่แถวๆ นี้แหละท่านผู้ชม แถวๆ นี้เลย แล้วก็ตอนแรกผมมาใช่ไหม ผมเดินมา แล้วก็ผมกดเครื่องบังคับเนาะ เล่นให้มันบินขึ้นเนาะ แต่มันก็ได้ยินเสียงแป๊บเดียว แล้วก็หายยาวเลย หาไม่เจอเลยท่านผู้ชม แล้วก็ป้าเขาตอนแรกเนาะ มีเด็ก ป้าเขาจะมาตากข้าวไว้ตรงนี้เนาะ ตากข้าวไว้ตรงนี้ ป้าเขาบอกเขาได้ยินเนาะ เขาได้ยินเสียงโดรนเนี่ยเนาะ ซึ่งป้าบอกว่าได้ยินเสียงโดรนแถวเนี้ย แถวกอไม้ไผ่เนี่ย ได้ยินใกล้ๆ ตรงนี้แหละ แต่ผมไปหาแล้วแต่ไม่เจอ เดี๋ยวเราก็จะไปตามหากันอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะเจอหรือไม่เจอ เดี๋ยวให้น้องๆ ไปช่วยเราไปตามหาด้วยเนาะ จะကဘီယူၤဖိယဲနီၤ, ဒ်လဲၣ် ခုကဲယၤနီၤ လဲၤ လဲၤလီၤဃီ ซึ่งน้องๆ จะช่วยเราไปหาเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลย เมื่อกี้ผมไปมาหาตั้งนานแล้วแต่ไม่เจอเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆ กันเลยว่าเจอหรือไม่เจอ ถ้าเราเจอ FC ก็จะได้โชว์วิวสวยๆ เนาะ ถ้าเราไม่เจอเราก็อดเลยแหละท่านผู้ชม ผมก็ได้ยินแป๊บหนึ่งเนาะ ได้ยินแป๊บเดียวหายเลย ได้ยินเสียงปีกมันเหมือนจะคล้ายๆ จะบินเนี่ยนะ เสีย แต่ก็มาหาไม่เจอเนาะ ထံၣ်ဒံး ဃု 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 လိလဲၣ်ဆဲ အသီဖံးတထံၣ်အဘၣ်ယၤလီၤတဲာ်ဖံးလီၤဘၣ်ဒီး ယဒ်သိးဆဲ ယဃုဘၣ်ဘၣ် มันก็เหมือนปีกมันจะ เราได้ยินเสียงปีกมาตรงนี้แหละ ตอนที่ผมสตาร์ท ผมมาถึงไง แล้วก็ผมก็สตาร์ทนะ แต่ก็มาหาไม่เจอท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหาพร้อมๆ กันเลย ဟါ အသီထံၣ်လၢတိၤခိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝံၤဘၣ်တၢ်လိၣ်လဲၣ်ဘၣ်ဒီး လၢပထံၣ်ဘၣ်ထံၣ် บนไม้ไผ่ก็ไม่เจอท่านผู้ชม အသီဖဲလဲၣ်ဆဲ တနၢ်ဟူဘၣ် သီဖဲလဲၣ် ထံၣ်ဘၣ်ယၤ สีขาว အဝါဆဲ ဘၣ်ဒီးလီၤတဲာ်ဘၣ်အိၣ်ဖဲလီၤ ယမၤကယၤသီထံၣ်အဒံးဆီ အဝဲတၢ်မုၢ်ဂၤအတဲမ့ၢ်ယၤ အတဲဝဲတၢ်သီဖံဝၣ်ခိၣ်ခီၣ်ထံးလီၤ ဃုဒံး ထဲအဝဲအိၣ်ဘၣ်လၢအဝဲ ဝၣ်ဖးလါဃီ ယဒီး တၢ်ဖးဒိၣ်လီၤယဲ ท่านผู้ชม ซึ่งผมสงสัยว่ามันจะอยู่ไม้ไผ่เนี่ย ที่แล้วก็มีไอ้ใบไม้ไผ่เยอะๆ เนี่ย ผมกลัวมันจะติดอันเนี้ย เดี๋ยวเราหาไม่เจอเนี่ยดิท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้ใต้ไม้ไผ่เนาะ ว่าเจอไหม ဒ်န့ၣ်ထံၣ်အီၤ ထံၣ်ဒီးအိၣ်ဘၣ်ခဲလၢာ်နီၤ ใต้ไม้ไผ่ก็ไม่มีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมองดูขึ้นไปในบนไอ้กอไม้ไผ่นะ เดี๋ยวเราเจอไหม มองขึ้นไปเลย ซูมใกล้ๆ เลยว่าเจอไหม เจอไหม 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 อันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันนะท่านผู้ชม ထံၣ်ဧါ ထံၣ်ဘၣ်နီၤ. ဝဲဆဲ ထံၣ်အီၤ เรามองไปในสวนเราก็ไม่เจอนะท่านผู้ชม หา ใกล้ๆ กับยอดฟ้าทอเราก็ไม่เจอท่านผู้ชม ไม่รู้จะหายังไงแล้วเนี่ย เฮ้ย ดิ้นเทีย เดี๋ยวเราจะดูบนยอดไม้ไผ่นะว่าเจอหรือไม่เจอนะ ดูกันเลย ยอดไม้ไผ่ก็ไม่เจอนะท่านผู้ชม ถ้าไม่เจออย่างนี้สงสัยเราก็คงไม่เจอแล้วล่ะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวผมจะรอดูไอ้ใต้ยอดฟ้าทองเนาะ เดี๋ยวผมจะงอเข้าไปนะ ว่าจะเจอไหม เดี๋ยวดูกันเลย เจอไหม ตัวนี้ก็ไม่เจอนะ สงสัยจะไม่เจอแล้วล่ะท่านผู้ชม คือนะ คือจะว่า
นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หาคลิปบีครับ คลิปบีโตะครับผม
คือที่ คือที่
ยังหาไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ ต้องหาบี
คือตาที่เทียที่บะ
หาไม่เจอเลยครับ
คือที่เนาะ คือตาที่
ครับผม หาครับ หาไม่เจอครับ
เพื่อนๆ ก็มาช่วยกันหาเนาะ หลายคนมากเลย มีคนมาช่วยหาเยอะ แต่ก็หาไม่เจอนะท่านผู้ชม แค่นี้ที่เหรอ
ไม่เจอครับผม ตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ ดูแลรู้
ตอนนี้เราหาของแค่ครึ่งดีอยู่ครับ
ท่านผู้ชม FC สงสัยเราก็คงต้องทำใจแล้วล่ะ ผมก็ไม่ใช่มาหาคนเดียวเนาะ ก็มาหากับน้องๆ หลายคนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆ ก็ช่วยผมมาหาด้วย แต่ก็ไม่เจอเนาะ แล้วก็ผมก็จะจ้างเขา ถ้าเจอนะ เดี๋ยวผมจะให้ 100 ก็แล้ว 150 ก็ไม่เจอ ไม่มีใครเจอ สงสัยเราก็คงจะต้องทำใจแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมไม่น่าบีไกลเลยท่านผู้ชม ที่ผมบีขึ้นไปไกลสูงเนาะ แล้วก็บีแต่มันก็บังคับไม่อยู่อะท่านผู้ชม เวลาถ้ามันขึ้นไกลใช่ไหม แล้วก็มันก็จะไปตามลมเลย แล้วถ้าเราจะบังคับไม่อยู่ แล้วถ้าขึ้นไกลเกินเนี่ย เศร้าเลยท่านผู้ชม แล้วก็ผมก็ขอโทษกับ FC ด้วยนะ FC ก็คงจะต้องรอหน่อยแล้วล่ะ ช่วงนี้จะเงินก็ไม่มีทุนแล้วเนาะ ไม่มีทุนที่จะซื้อโดรนแล้วเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเงิน 900 นะ อุตส่าห์เก็บมาเป็นปีนะ กว่าจะได้ 900 อะท่านผู้ชม ขอโทษ FC ด้วยเนาะ แล้วก็ผมรู้สึกเสียใจมากเลยเนาะ ที่ทำให้ FC เสียใจเนาะ กะว่าเล่นไปเมื่อไหร่จะถ่ายวิวสวยๆ บนยอดดอยให้ FC เนาะ สุดท้ายก็ FC ไม่ได้ดูเนาะท่านผู้ชม เฮ้ย สงสัยต้องกินยาทาใจแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ต้องปลอบใจตัวเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเก็บเงินใหม่เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเรามีเงินเมื่อไหร่เนาะ เดี๋ยวผมก็จะซื้อโดรนให้ FC เนาะ ได้ชมวิวบนยอดดอยเนาะ ช่วงนี้ก็อดดูไปก่อนสักพักเนาะ ถ้ามีเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยซื้อท่านผู้ชม เฮ้ย รู้สึกเสียใจมากเลยท่านผู้ชม ผม เฮ้ย เงินแต่ละบาทกว่าเราจะได้มาเนาะ มันก็ยากลำบากเนาะ ผมเสียดายเงิน 900 เลยนะ ซื้อมา แล้วก็สุดท้ายมันก็หาย โดรนก็หายนะ ก็รู้สึกเสียใจมากเลยแหละ ท่านผู้ชม ซึ่ง ที่นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ